สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลกันก่อนเนาะวันที่ 11 เดือน 10 พ.ศ. 2567 นะครับกับแนวทางลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ผลที่ออกนะครับสำหรับลาว HD นะครับออก 31678 นะครับ 31678 316 ผมให้ที่ลาวสตาร์เนาะ มันมาออก HD ส่วนผมให้ที่ HD มาออกลาวสตาร์ นะครับเรามาดูชุดวินกันก่อนนะครับชุดวินก็78235นะครับ78235ก็ถือว่า ชุดวินใครนำไปวิน2ตัวนะครับ2ตัวบนล่างก็เข้าที่7887นะครับ เข้าที่7887นะครับส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่นมาด้วยกันเนาะนะครับใครนำ7ไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็เข้าตำแหน่งข้างหน้าเนาะ7ก็ถือว่าเข้าวิ่งลูด ส่วนตัวที่ผมไม่ได้เน้นให้นะครับก็คือเลข8ก็มานะครับก็ใครนำไปวิ่งลูดเหมือนกันก็ได้เหมือนกันนะครับได้ทั้ง7ทั้ง8เนาะก็ถือว่า ถ้าใครลูดนะครับ2ตัวนี้ก็ได้ทั้ง2เด้งเลยเนาะนะครับทั้ง7ทั้ง8นะครับ แต่ว่าใครลูดนะครับ วิ่งก็ได้นะครับสำหรับ7กับ8ส่วนตัวเจาะ ผมเจาะให้ที่72 73แล้วก็75 72 73 75ก็ไม่มาเนาะมา78เด่นให้73นะครับเข้า78ครับก็ถือว่าเขาวิ่งลูดอย่างเดียวเนาะเลขเด่นมาด้วยกันนะครับส่วนชุดวินนะครับเข้า7887นะครับ ก็ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ ผลออก240 27นะครับ ในชุดวินผมไม่มีเลข4เนาะนะครับไม่มีเลข4ก็จับให้ได้แค่ ถ้าจับนะครับก็จะเป็นแค่60กับ30นะครับเพราะเลขเด่นมัน6กับ3นะครับ6กับ3เลขเด่นถือว่าหลุดนะครับอันนี้ ครับ เลขเด่นหลุดนะครับ ส่วนตัวในวินก็มาแค่เลข0เลข0กับเลข7เนาะแต่ว่ามันแยกกันมานะครับ7ไปล่าง0ไปบน นะครับมันไม่เข้าคู่ ก็ถือว่าแนวทางลาวสตาร์นะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับ วันที่ 12 นะครับ ครับวันที่ 12 เดือน 10 2567 ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางนะครับก็ลาว HD ลาวสตาร์ หากท่านได้ เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับใหม่ๆก็ลาว HD นะครับ ก็ออกเวลา 13 นาฬิกานะครับ45 นาทีหรือบ่ายโมงนะครับ ผลออก ส่วนลาวสตาร์ก็ออกเวลาเดียวกับรัฐบาลไทยนะครับก็คือ13 นาฬิกา 15 นาฬิกานะครับ45 นาทีนะครับผลออก ครับเรามาดูลาวสตาร์นะครับ ขอไปครับลาว HD ครับก็แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับก็จาก0ถึง9นะครับคัดได้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นนะครับ ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตาม รับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาตามกันเลยนะครับวันที่ 12 เดือน 10นะครับพ.ศ. 2567 กับแนวทางลาว HD เรามาดูชุดวินกันก่อนเนาะชุดวินก็สามารถเอาไปวินบนวินล่างนะครับวินบนวินล่างแล้วก็วิน3ตัว ได้นะครับ วันนี้ได้ตัวเดิมนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับก็ได้7กับ8นะครับได้7กับ8ส่วนตัวประกบนะครับ1 2 3 นะครับชุดวินได้ตัวเดิม เนาะ เลขเด่นขอไปเลขเด่น ก็ติด3อยู่ตัวเมื่อวานผมก็จับให้73เนาะนะครับแต่ว่าไม่มีแค่เลข1นะครับ แต่วันนี้ติด มันจะมาตัวเดิมหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางลาว HD ทำดูเลขเด่นเนาะเลขเด่นก็ตัวเดิมนะครับ เลขเด่นได้7กับ8ครับได้7กับ8ส่วนตัวที่ผมเน้นผมก็เน้นให้ตัวเดิมนะครับเลข7นะครับเลข7ส่วนเรามาดูตัวที่ผมจะจับให้นะครับ ก็เลขเด่น78นะครับตัวประกบ1 2 3นะครับ จะเป็น71 72แล้วก็73นะครับ ส่วนท่านใดนะครับชอบเลข8นะครับก็จับเอานะครับ81 82 83นะครับแต่ผมจะจับให้เฉพาะตัวเน้น แต่อีกชุดหนึ่งผมจะจับเป็นตัวประกบนะครับระวังตัวประกบมาด้วยกันนะครับก็จะเป็น12 13แล้วก็23นะครับสำหรับตัวประกบ ก็จะได้ชุดนี้นะครับใครจับเลข8ก็จับ81 82 83นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้2ชุดนะครับ ก็จะเป็น472แล้วก็6 7 2 3ตัวนะครับ ตัวที่เน้นให้ก็คือเลข7นะครับ71 72แล้วก็73เราวันนี้ผมชอบที่เลข72ส่วนตัวประกบก็เป็น12 13แล้วก็23นะครับส่วน3ตัวก็ตามนี้เลยนะครับ เนาะ3ตัวเน้นให้ชุดนี้นะครับ672 กลับไปกันต่อที่ ลาวสตาร์ เรามาดูชุดวินของลาวสตาร์นะครับชุดวินวันนี้ครับ ได้4 5 1 6 2นะครับ4 5 1 6 2มาดูเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่4กับ5นะครับ เลข4กับเลข5ก็จับให้เหมือนกันตัวเน้นนะครับ วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข4นะครับ ใครชอบ5ก็จับที่5นะครับจะเป็น4 1 4 6 4 2นะครับส่วน5ก็จะเป็น5 1 5 6แล้วก็5 2นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดแค่เลข4แล้วก็ตัวประกบให้นะครับ ส่วนถ้าท่านจับเลข5ก็เป็น5 1 5 6 5 2แล้วก็ตัวประกบนะครับถ้าท่านเล่น5ก็เหมือนกับ HD เหมือนกันครับ วันนี้ก็ขอจับตัวประกบเนาะก็ระวังตัวประกบ พักหลังนี้ตัวประกบมันเข้ากันบ่อยนะครับมาบ่อย กับเรามาดูเลข4นะครับก็จะเป็น4 1 4 6แล้วก็4 2ส่วนตัวประกบนะครับก็จะเป็น16 12แล้วก็62 คือสำหรับตัวประกบนะครับข้างล่าง ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือเลข 4 ถ้าท่านชอบ 5 ก็จับ 5 จะเป็น 51 56 52 นะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นตัวประกบนะครับ เรามาดู 3 ตัว 3 ตัวก็จับให้ 2 ชุดนะครับก็เป็น จับมาที่ 6 4 1 แล้วก็ 6 4 2 สำหรับ 3 ตัว นะครับ 3 ตัวก็ตามนี้นะครับ ตามว่าผมวันนี้ผมชอบตัวนี้นะครับ 6 4 1 ปิด 41 นะครับ 41 กับ 42 นะครับ ท่านที่เล่นเลข 5 นะครับก็จับตามนี้เลยก็ 51 56 แล้วก็ 52 นะครับส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นตัวประกบ นะครับ กับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ลาว HD นะครับ ครับใต้นี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่ 12 เดือน 10 พ.ศ. 2567 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ